สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวันกอเก่าไก่ไพ่ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปดูไปส้มนันทิยา ไปบูชาดอกไม้พวงมาลัย เจ้าปู่ขาวนะครับ ในโค้งสุดท้ายนะครับ ก็มีการจับลูกปิงปองในสองตัวหางเดียว งวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกเจ็ดนะครับ สิจับได้ยังไงก็ตามไปดูไปชมกันนะครับก็มาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์ เปลี่ยนกำลังใจนะครับ ข้อมูลทั้งหมดในการนนที่บ้านนนทิยาแบ่งปันมาให้ผมไม่ได้ไปนำ ผมมาจัดทำเป็นคลิปเพื่อใจ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ สิจับได้ตัวไหนก็ตามไปดูไปชมพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับตามผมมานะครับ
นี่ก็เป็นวันที่สามสิบพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดนะคะนนทิยาได้ออกมาไหว้ปู่นะคะ เป็นวันพระนะคะนนทิยาจะมาไหว้ทุกทุกวันพระนะคะถ้าบ่มีข้อผิดพลาดประการใดนะคะที่ เอฟ ซี เพิ่น ฝากเงินมาให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้ซื้อพวงมาลัยซื้อ น้ำผลไม้มาไหว้นะคะนนทิยาจะไหว้ไปเรื่อยๆทุกศีลทุกศีลไปนะคะถ้าบ่มีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ ต้นต้นคลิปนนทิยาจะขออนุญาตปู่ ส่องตามองค์ปู่ เป็นแนวทางให้ เอฟ ซี นะคะบางท่านบางคนเพิ่นบ่ได้มาด้วยตัวเองเพิ่นก็สามารถเห็น เอ่อเลขตัวที่จะใช่นะคะงวดที่ผ่านมานี่ เอฟ ซี เพิ่นก็เห็นทั้งบนทั้งล่างอยู่แขนองค์ปู่นะคะก็ขอยินดีกับเพิ่นนะคะที่เพิ่นฝากเงินมาให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้ก็ไหว้ให้แล้วนะคะ อ่า กลางๆคลิปเดี๋ยวนนทิยาจะขออนุญาตจับ ปิงปอง ให้ เอฟ ซี นะคะคลิปแรกน้องนุ่นจับไปแล้วนะคะคลิปนี้อาจจะเป็น จับให้แค่สองตัวนะคะจะเป็นตัวใดเขาก็มาลุ้นนำกันนะคะแต่ว่าต้นต้นคลิปนนทิยาจะขออนุญาตส่องตามองค์ปู่ก่อนนะคะ นะคะบางท่านบางคนเพิ่นจะ เอ่อดวงดีบารมีหลายบ่จำเป็นต้องมานะคะ ส่องผ่านกล้องก็จะเห็นนะคะ บางท่านบางคนเพิ่นว่าเพิ่นเห็นอยู่แขนหรืออยู่ อ่าหัวเข่าปู่นะคะ นะคะ เอฟ ซี เห็นตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์ นะคะเพราะว่านนทิยาอาจจะตาบ่ดีบารมีบ่ถึงเป็นได้แค่สะพานบุญนะคะ นะคะ นะคะผู้เปิดหูเปิดตาให้ลูกสร้างลูกมาเห็นตัวที่จะใช่เด้อค่ะผู้ที่หัววันที่หนึ่งท่านว่าสองหาหกเกตนะคะ เอ่อเลขจะออกตัวได้สองตัวบนหรือสองตัวล่างหรือสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งก็ขอให้ขึ้นตามองค์ปู่นะคะ เอฟ ซี เพิ่นว่าเพิ่นมักจะเห็นเลขอยู่แขนองค์ปู่นะคะนนทิยาก็บ่รู้ว่า อ่าแขนข้างซ้ายหรือแขนข้างขวานะคะเพิ่นโชคดีทั้งบนทั้งล่างนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะถูกสองตัวบนและสองตัวล่างนะคะ เอ่อเป็นบุญของเพิ่นนะคะบารมีของเพิ่นนะคะ นะคะนนทิยาก็ยินดีด้วยนะคะ ด้านหลัง เอ่อมื้อนี้น้องนุ่นบ่ได้มาเด้อค่ะน้องนุ่นไป กลับมหาลัยแล้วนะคะไปโรงเรียนแล้ว ด้านหลังองค์ปู่ นนทิยาขออนุญาตเด้อค่ะปู่ส่องไกลๆให้ เอฟ ซี นะคะ ตรงหัวเข่าปู่นะคะ เอฟ ซี ทางบ้านเห็นตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์เด้อค่ะนนทิยาอาจจะตาไม่ดีบารมีบ่หลายอาจจะบ่เห็นตัวเลขนะคะ เห็นตัวใดก็คอมเมนต์แบ่งปันกันนะคะค่ะ ปูเปิดหูเปิดตาให้ลูกสร้างลูกมา เอฟ ซี เห็นตัวที่จะใช่เด้อค่ะปู อันนี้ตรงนี้แขนปูนะคะ ตรงนี้แขนข้างซ้ายนะคะ แดดออกแล้วจะบ่ค่อยเห็นตัวเลขนะคะ เห็นบ่เนาะ เอฟ ซี เห็นบ่เดี๋ยวนนทิยาจะขออนุญาตปูจับปิงปองนะคะเดี๋ยวท้ายๆคลิปจะมาส่องให้อีกรอบนึงนะคะ อ่า ตรงตรง ตรง <coughs> เอ่อตรงฝ่าเท้าปูคล้ายๆเลขเจ็ดนะคะ นะคะ นะคะ คล้ายๆเลขเจ็ดนะคะตรงฝ่าเท้ามันนะคะ เอฟ ซี เห็นบ่เนาะเนาะ ค่ะเดี๋ยวจะ ค่ะเดี๋ยวจะไปขออนุญาตจับปิงปองนะจะมาส่งให้อีกรอบนึงนะคะ อ่างวดที่ผ่านมานนทิยาจับปิงปองคลิปแรกเป็น แปดสามเก้านะคะกับแปดแปดคลิปโค้งสุดท้ายเป็นสามศูนย์นะคะเลขออกสามแปด ล่างนะคะสำหรับงวดนี้ อ่าน้องนุ่นจับไปแล้วนะคะนนทิยาก็จำไม่ได้ว่าเป็นตัวใดแต่ว่าคลิปโค้งสุดท้ายนนทิยาขออนุญาตปูจับแค่สองตัว หางเดียวนะคะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นบนหรือเป็นล่างนะคะ อ่าปิงปองอยู่ในไหนี่จะมีทุก ตัว อย่างละสองนะคะ นะคะ เอาแค่สองตัวนะคะ สองตัวบนหรือสองตัวล่างหางเดียวนะคะ นะคะ สูง ตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งคือเลขเจ็ดนะคะ เจ็ด ตัวที่สอง คือเลขหนึ่งนะคะ เจ็ดหนึ่งหางเดียวนะคะ นะคะ สรุปว่าโค้งสุดท้ายขอแค่สองตัวอาจจะเป็นสองตัวบนหรือสองตัวล่างรางวัลที่หนึ่ง รัฐบาลไทยหรือเพื่อนบ้านตอนเย็นๆนะคะเจ็ดหนึ่งหางเดียว แต่นนทิยาจะเขียนใส่กระดาษให้นะคะนะคะคลิป คลิปแรกนะคะนุ่นนุ่งนุ่นมากับนนทิยามสินแรกนะคะ คลิปแรกของปู่ขาวให้แนวทางนะคะนนทิยาให้น้องนุ่นจับนะคะได้ อ่า คลิปแรกเป็นสามแปดสามกับแปดศูนย์นะคะที่นนทิยาให้น้องนุ่นจับนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปนี้โค้งสุดท้ายนนทิยาเป็นคนจับนะคะ รู้สึกว่าจะได้เจ็ดหนึ่งนะคะอ่าคลิปแรกเป็นสามแปดสามกับแปดศูนย์ที่น้องนุ่นจับ คลิปนี้โค้งสุดท้ายของปู่ขาว ก็คือเจ็ดหนึ่งนะคะ นะคะก็ไม่รู้ว่า จะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยหรือเพื่อนบ้านนะคะก็บ่มีผู้ใดรู้นะคะนนทิยาทายทำให้เป็นแนวทางนะคะ นะคะ คลิปแรกน้องนุ่นจับเป็นสามแปดสามแล้วก็แปดศูนย์ล่างนะคะ สำหรับ คลิปนี้นนทิยาจับโค้งสุดท้ายขอสองตัวห้างเดียวคือเจ็ดหนึ่งนะคะ นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นะคะและนนทิยาจะขออนุญาตต้องตามองค์ปู่อีกรอบหนึ่งนะคะให้ เอฟ ซี นะคะ นะคะ ถ้าแสงแดดออกแล้วก็ไม่ค่อยเห็นตัวเลขเด้อค่ะ นะคะ
ครับกับวางไม้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ที่นนทิยา ได้สารู้เลขของปู่ขาวนะครับ สำหรับผมเป็นไทยคิดมีไงสรุปครั้งหนึ่งนะครับ ปู่ขาวให้โชคโค้งสุดท้าย สองตัวหางเดียว งวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกเจ็ดนะครับ ปู่ขาวให้โชคกับ นนทิยาจับลูกปิงปอง ได้เจ็ดหนึ่งหางเดียวนะครับ มีเท่านี้นะครับ ไปครับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางสื่อตะกินแบงของรัฐบาลก็หวังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ขอตีเพียงซ้ำนี้ พบกันอีกคลิปต่อๆไปถ้าคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ